ครับสวัสดีครับ FaithThaiStory.com นะฮะ ผมกลับมาที่ วัดเตว็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งแรกที่ผมเดินทางมาเนี่ยยังไม่มีการขุดแต่งอย่างนี้นะครับช่วงแรกที่ผมเดินทางมาเนี่ย จะเป็นแค่การถางป่าออกนะครับจะเป็นพื้นที่โล่งๆตอนนี้ ก็จะเริ่มเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ทำการขุดแต่งนะก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นอย่างเงี้ยฮะ พอขุดแต่งปุ๊บก็จะเห็นร่องรอย ของสถานที่ปลูกสร้าง ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ทางกรมศิลปากรก็มีการเตรียม อิฐต่างๆครับเพื่อทำการบูรณะต่อไปฮะ ก็จะมีชิ้นส่วนของพระพุทธรูปด้วยนะครับ เนี่ยซึ่งแตกหักไปเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเดินทางมาโบราณสถานเนี่ยยังไงก็ต้องขอขมาด้วยนะครับ เผื่อเราเดินข้าม เศษซากพระพุทธรูปต่างๆครับ การบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเตว็ดนะครับก็ ทำในเวลาใกล้เคียงกับวัดท่าหอยนะครับซึ่งวัดท่าหอยเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ อยู่คนละฝั่ง ครับและก็เช่นกันนะครับกับวัดท่าหอย ก็จะมีการขุดดินลงไปนะครับขุดหลุมลงไปอย่างเงี้ยก็จะดูอายุชั้นดิน จะมีขีดเส้นไว้นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับที่ขีดไว้ นี่สีต่างกันชัดเจนเลยครับ ครับตัวนี้เป็นซากฐานพระเจดีย์นะครับ ที่พังทลายไปแล้วเหลือแต่ฐาน นี่เป็นน่าจะเป็นยอดบัวด้านบนนะฮะด้านบนฐานด้านบนยอดเจดีย์นะครับสันนิษฐานอย่างนั้นนะครับ อันนี้โหใบเสมาแน่ๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ ซากใบเสมา ครับนี่ก็น่าจะเป็นยอดของพระเจดีย์นะครับ ที่หักพังทลายลงมาแล้วครับ ที่ขุดแล้วก็จะเจอเศษซากอย่างเงี้ยครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ครับเมื่อกรมศิลปากรได้ทำการ บูรณะนะฮะก็จะเริ่มขุดแต่งนะก็จะเริ่มเห็น เค้าโครงของตัวตำหนัก ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตำหนักหรือวิหารหรือโบสถ์นะครับ ก็คือจะเริ่มเห็นแนวก่อสร้างครับ อย่างเงี้ย เป็นทางยาวมาเลยครับจนถึงนี่ ตอนที่ยังไม่ขุดแต่งเนี่ยเราก็ จินตนาการภาพไม่ออกฮะนี่ก็เริ่มมองเห็นแล้วนะครับ บริเวณพื้นนะก็เป็นปูหินกระเบื้องนะครับ
คิดว่าน่าจะใส่ กำยานอะ ใส่กำยานใส่ ธูป
ครับแรกๆก่อนการบูรณะเนี่ยก็จะเจอแค่เพียง ผนังกำแพงด้านเดียวครับ แต่พอขุดแต่งแล้วนะครับเนี่ย จะเห็นความยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับยาวจะมาถึงนี่ ก็แทบไม่น่าเชื่อเลยครับ ขุดลงไปลึกเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นพื้นนะฮะเนี่ยเราก็เห็นร่องรอยการขุดลงไปใช่ไหมครับ ลึกพอสมควรเลย ผมก็นับถือนะครับคนขุดแต่งเนี่ยประสบการณ์สูงมาก โอเคครับเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วครับ
ฝรั่งวัดชัยดิ